ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ คิดก่อน อย่าคลิกลิงก์ มุกมิจฉาชีพหลอกว่าเป็นผู้โชคดี ได้เงิน ได้โบนัส ได้รางวัล และได้สิทธิต่างๆ ที่แท้เป็นกลลวงหลอกให้กดลิงก์อันตราย มิจฉาชีพจะดูดเงินจากบัญชี หรือแชทชักชวนทำกิจกรรมลุ้นเงินจำนวนมาก ชวนลงทุนซึ่งไม่มีอยู่จริง ชวนเล่นพนันออนไลน์ และหลากหลายอุบายเพื่อลวงให้โอนเงิน ประชาชนต้องไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ